ภูตอสรพิษร้ายแห่งพงไพรบทประพันธ์โดยฤตธรรม หนึ่งชีวิตของสัตว์มันไม่อาจเทียบได้กับหนึ่งชีวิตของคน ฉะนั้นแล้วเราสามารถฆ่ามันได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต่างจากฆ่ามดตัวเล็กๆสักตัว ยิ่งถ้ามันได้มุ่งร้ายหมายชีวิตของเราด้วยแล้ว เราก็ยิ่งสมควรกำจัดมันให้ดับดิ้นไป ไอ้ก้อนคิดและทำแบบนั้นมาหลายปี จนกระทั่ง เช้าวันนี้ไอ้ก้อนมาหาเขาถึงกระไดหน้าบ้านเพื่อมาชวนเข้าป่าไปหาเห็ดหาหน่อไม้ เขาที่เพิ่งจะหายจากไข้จึงไม่อยากบุกป่าฝ่าดงไปทรมานสังขารเท่าใดนักจึงปฏิเสธไป แต่สีหน้าและแววตาเพื่อนดูมุ่งมั่นมาก โธ่ไอ้มาดอย่าทำซ้ำออยหน่อยเลยนะเดินป่าแค่นี้เองไปไปถ้าไม่ไปวันนี้คนอื่นเขาก็เข้าไปเอาหมด เพื่อนก้อนขยันขยอ เขาเองทนเพื่อนตื้อไม่ไหวจึงรับปากไป แต่ยายที่ได้ยินว่าเขากับไอ้ก้อนจะพากันเข้าป่าก็แสดงท่าทีเป็นห่วงแปลกจากทุกครั้งถึงขนาดเดินเข้าไปในบ้านเอาด้ายสายสิญจน์มาผูกข้อมือให้ เขาไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่ยายทำแบบนั้น แต่ด้วยแกเป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้านก็น่าเชื่อว่าแกอาจจะสัมผัสหรือรับรู้ได้ถึงภัยอันตรายบางอย่างภายในป่านั้นก็เป็นได้ แกพยายามจะผูกให้ไอ้ก้อนเหมือนกัน แต่มันโบกมือห้ามไม่เอาด้วย พร้อมกับยกมีดพร้าในมือกวัดแกว่งไปมายิ้มหราให้ ของดีฉันอยู่นี่แล้วยาย แกก็เลยได้แต่ถอนหายใจเอ่ยเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ถ้างั้นก็อย่าเผลอไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรในป่าล่ะ จ้ายาย เขาหันไปยิ้มให้ ก่อนจะเดินตามไอ้ก้อน ลัดเลาะออกไปทางหลังกระท่อมตัดทุ่งมุ่งตรงไปทางป่าท้ายหมู่บ้านที่เห็นเป็นดงไม้คลึ้มทะมึนอยู่ลิบๆป่านี้กินพื้นที่กว้างขวางเลยไปจนถึงป่าลึกติดเขาอันสลับซับซ้อนหลายลูกหลังฝนตกใหม่ๆอย่างนี้ หน่อไม้กับเห็ดป่ากำลังแข่งกันผุดขึ้นจากดินจนพลาไปทั่วทั้งป่ากันเลยทีเดียวโดยเฉพาะเห็ดโคนแสนอร่อยที่มีให้เก็บเพียงปีละหนเท่านั้น เขากับไอ้ก้อนเดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านได้ไม่นาน ก็พบกับชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่ากันหลายคณะซึ่งแต่ละคนได้หน่อไม้และเห็ดโคนกันไปไม่น้อยแล้วไอ้ก้อนจึงหันมาบ่นงึมงำว่า เพราะเขาเลยที่มัวแต่โอ้เอ้จนมาไม่ทันชาวบ้าน เอาน่าเพื่อนป่าออกจากกว้างใหญ่ไพศาลชาวบ้านเก็บยังไงก็ไม่หมดหรอก เขายื่นมือไปตบไหล่และชวนมันออกเดินต่อ แต่เดินหากันอยู่นานก็ยังไม่เห็นหน่อไม้สักหน่อหรือเห็ดสักดอก จนกระทั่งเดินไปจ้าเอ๋กับไอ้เทิดเข้า ผู้ซึ่งชอบพอกับสาวมะลิเช่นเดียวกันกับไอ้ก้อน มันเอียงตะกร้าอวดเห็ดโคนเกือบเต็มตะกร้าให้ดู กูหาอีกหน่อยก็คงจะกลับแล้วละ จะได้รีบเอาไปแบ่งให้ป้าม้วนได้แกงกิน ไอ้เทิดพูดไปยิ้มไปเหมือนต้องการข่มไอ้ก้อนไปทันที แน่นอนใจของมะลินั้นเอ็นเอียงมาทางเพื่อนของเขาพอสมควรแต่สำหรับป้าม้วนแม่ของมะลินั่นสิ แกดูจะถูกใจและชื่นชอบไอ้เทิดเสียมากกว่าเพราะเก่งเรื่องทำมาหากิน ออกจากป่าทีไรมันก็มีของฝากไปให้แกทุกที ยิ่งเป็นเห็ดโคนด้วยแล้วของโปรดป้าม้วนเลยทีเดียว โธ่ได้แค่ตะกร้าเล็กๆทำเป็นคุยคอยดูนะ วันนี้กูจะกลับเอาไปฝากป้าม้วนเป็นกระสอบเลย ไอ้ก้อนเอามือตบถุงปุ๋ยที่ยังว่างเปล่าข่มกลับคืนบ้าง ไอ้เทิดมองด้วยหางตาแล้วยิ้มเหยียด ให้มันแน่เถอะว่ามาสายเอาป่านนี้เก็บให้ได้พอไม่อายเด็กๆก็พอเถอะ มันว่าแล้วหัวเราะเอิกอาร์กชอบใจก่อนเดินจากไป แล้วคำเย้ยหยันของไอ้เทิดก็ดูจะเป็นจริง เมื่อการเดินตะเวนหาเห็ดโคนไปยันเที่ยงวันตะวันตรงหัวไอ้ก้อนกับเขาก็ยังได้เห็ดโคนรวมกันไม่ถึงครึ่งหม้อ มันจึงชวนเข้าป่าลึกที่ไกลออกไป แต่เขาไม่เห็นด้วยเลย จะดีหรือวะป่าแถบนั้นมันอันตรายออกเห็นเขาว่างูชุมจะตายไป ไอ้มาดเอ้ยกลัวอะไรไม่กลัวดันกลัวงูถ้าเสือสางค่อยว่าไปยังไปไป ถ้าวันนี้กูไม่ได้เห็ดกลับไปฝากว่าที่แม่ยายสงสัยเสียคะแนนนิยมไปให้ไอ้เทิดบานเลย ไอ้ก้อนหันมาพยักพเยิดให้ออกเดินต่อ นี่ถ้าเขาไม่ติดว่าชอบพอกับน้องสาวของมันอยู่คงหนีกลับบ้านไปแล้ว พอเดินลึกเข้าไปหนทางข้างหน้าก็เริ่มรกเรื้อขึ้นตามลำดับ ต้นไม้ใบหญ้าเริ่มเขียวครึ้มหนาตาบางแห่งถึงขนาดต้องก้มต้องมุด แล้วขณะที่ไอ้ก้อนกำลังก้มหัวลอดสุมทุมพุ่มไม้ตรงหน้านั้นเอง พลานสายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับงูเหลือมใหญ่ที่เกาะคอนอยู่บนเครือเถาวัลย์เหนือหัวจุดที่ไอ้ก้อนกำลังจะลอดผ่านไปพอดี ไอ้ก้อนระวังหัว เขาตะโกนออกไปด้วยความตกใจมันเองก็เร็วพอได้ยินเสียงเตือนก็ทิ้งตัวกลิ้งย้อนกลับมาทางเขา ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวที่เจ้างูเหลือมยักษ์พุ่งหัวลงมาหมายจะรัดเหยื่อเข้าเหมือนกันแต่มันพลาดเป้าไปนิดเดียว เมื่อเห็นว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วไอ้ก้อนก็ยันกายลุกขึ้นสีหน้าตกใจในทีแรกแปลเปลี่ยนเป็นขุ่นแค้นโมโห เมื่อรู้ว่าสัตว์ที่โจมตีมันเมื่อครู่นั้นเป็นงูเหลือมใหญ่ยาวหลายเมตร ซึ่งสังเกตได้จากลายลูกศรบนหัวของมันนั้นเป็นสีดำและลำตัวยาวเกินสามเมตรถ้าหากเป็นงูหลามลายลูกศรบนหัวจะเป็นสีขาวและลำตัวใหญ่แต่ตัวสั้นกว่า แถมพฤติกรรมที่เกาะรอเหยื่อบนต้นไม้ก็บอกได้ว่ามันเป็นงูเหลือมอย่างไม่ต้องสงสัย น้อยคิดจะกินกูเหรอ ไอ้ก้อนเดินถือมีดพระปรีเข้าหา เจ้างูเหลือมพุ่งฉกลงมาใหม่ด้วยความรวดเร็วเช่นเดิม แต่คราวนี้ไอ้ก้อนฉากตัวหลบเพียงนิดเดียว ก่อนจะตวัดมีดพระสวนไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ฉับเข้าเต็มแรงหัวของมันขาดกระเด็น ส่วนลำตัวที่เกาะยึดกับต้นไม้ยังพลิกดิ้นไปมาทั้งที่ไม่มีหัวดูน่าสยดสยอง ไอ้ก้อนยืนมองมัจจุราชไร้หัวอย่างสะใจ อันที่จริงเดินเลี่ยงเอาก็ได้ไม่น่าไปทำแบบนั้นกับงูเลย เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่เพื่อนทำสักเท่าไหร่ มึงจะใส่ใจไปทำไมมันก็แค่งูตัวหนึ่งกูเห็นที่ไหนก็ฆ่ามันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ไอ้ก้อนพูดหน้าตาเฉย หลังจากฟันงูเหลือมใหญ่จนคอขาดแล้วไอ้ก้อนก็ไม่ได้สนใจอะไรนักพาเขาเดินเสาะหาเห็ดโคนต่อไป คราวนี้โชคเข้าข้างมันบ้างแล้วเพราะเดินเข้าไปได้ไม่ไกลก็พบเข้ากับเห็ดโคนมากมายขึ้นขาวโพลนอยู่ตามดินเขากับไอ้ก้อนช่วยกันเอาปลายมีดงัดแซะกันสนุก กูบอกแล้วแถวนี้มันจะเยอะถ้าได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เห็ดกลับบ้านเป็นกระสอบแน่ ไอ้ก้อนยิ้มจนเห็นฟันขาวๆด้วยจำนวนเห็ดมากมายในบริเวณนั้นก็ได้ทำให้เขาลืมๆเหตุการณ์ระทึกขวัญเมื่อก่อนหน้าไปเหมือนกัน ในหัวในตอนนี้จึงมีแต่ภาพเมนูหลากหลายของเห็ดโคนไหลเข้ามาในความคิด ทว่าระหว่างกำลังสนุกกับการเก็บเห็ดนั่นเองพลันมีเสียงขู่ฟ่อๆดังมาจากโพรงดินตรงหน้าห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร เขากับไอ้ก้อนตกใจกระโดดโยงถอยหลังเหมือนติดสปริง เมื่อหายตกใจแล้วไอ้ก้อนก็ขยับก้าวไปข้างหน้ายืนเพ่งมองเจ้าสิ่งเหล่านั้นเขม็งด้วยแววตาเหี้ยมเกรียมก่อนจะหันมาบอกว่า น่าจะเป็นแม่งูจงอางกกไข่อยู่ในโพรง แล้วมันก็เลี่ยงเดินไปตัดท่อนไม้เล็กๆขนาดเท่าด้ามจอบแถวนั้นยาวประมาณวาเอามาเสี้ยมปลายให้แหลมทำเป็นประหนึ่งว่ามันจะเป็นหอก เขาพอเดาออกว่าเพื่อนกำลังจะทำอะไรจึงร้องห้าม อย่าไปยุ่งกับมันเลยบาปกรรมเปล่าๆอยู่เฉยๆเถอะนะไอ้มาดไอ้งูพวกนี้ถ้าคืนปล่อยไป ก็มีแต่จะทำอันตรายกับคน มันหันมาเสยยิ้มให้เขา ก่อนจะหันกลับไปซัดไม้แหลมพุ่งใส่ปากโพงเข้าเต็มแรง ไม้แหลมปักชี้ขาโพรงดินแต่เหมือนมันจะไม่โดนงูจงอางแม้แต่น้อย เพราะจังหวะนั้นแม่งูจงอางก็พุ่งสวนเข้าใส่ชนิดที่ไอ้ก้อนกับเขาไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน เพ่นเว้ยไอ้มาด ไอ้ก้อนหันหลังออกตัววิ่งอย่างเร็ว เขาเองก็ตกใจถึงกับปล่อยกระสอบหน่อไม้และเห็ดทิ้ง วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต แต่วิ่งไปได้ไม่ไกลด้วยความลนลานขาดันไปเกี่ยวกับเถาวัลย์จนล้มกลิ้งงูจงอางพุ่งฉกเกือบถึงปลายขาเขาลุกขึ้นได้วิ่งกระโจนไปอย่างกับม้าถึงกระนั้นพอเหลียวหลังไปมองทีไรงูจงอางตัวยาวเฟื้อยก็ยังตามมาอย่างไม่ลดละราวกับว่ามันได้ผูกจิตอาฆาตกับเขากับไอ้ก้อนไปเสียแล้วต้องวิ่งเตลิดไปอีกไกลกว่ามันจะเลิกตาม เกือบไปแล้วไม่ล่ะไอ้ก้อนมึงไม่น่าไปทำแผลงๆเลย เขาทรุดลงนั่งบนที่เพื่อนไปรังแกงู แต่แทนที่เพื่อนจะตกใจกับเหตุการณ์เมื่อครู่หรือคิดได้กับที่ทำเพื่อนกลับทำตรงกันข้ามเมื่อหายตกใจ พอเขากับมันเดินย้อนไปเอากระสอบใส่เห็ดที่ทำหล่นไอ้ก้อนก็จัดการทำบางอย่างต่อ มันตัดท่อนไม้ขนาดเหมาะมือมาทำเป็นกระบอง แล้วเอาไปแหย่โพรงรบกวนแม่งูใหม่ พองูเลื้อยพุ่งออกมามันก็รอท่าอยู่แล้วก็จัดการฟาดหวดจนงูหลังหักเคลื่อนไปไหนได้ไม่ถนัด มันกระหน่ำตีไปที่หัวใหญ่ของงูจนมันตาย ก่อนจะตามไปเอาไม้แหลมทิ่มไข่ภายในโพรงให้แตกหมด เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับไอ้ก้อนกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ซะ ไอ้ก้อนยืนหัวเราะถูกใจกับผลงาน ขณะเขาได้แต่ยืนมองอยู่ห่างๆด้วยความไม่สบายใจ เพราะในเมื่อห้ามปรามไม่ได้ก็เลยได้แต่ปล่อยเลยตามเลย บาปกรรมจริงๆเพื่อนเอ้ย หลังจากฆ่างูจงอางแล้วไอ้ก้อนก็ชวนเขาตะเวนหาเห็ดโคนต่อแต่น่าแปลกหลังจากนั้นเขากับเพื่อนก็แทบจะไม่พบเห็ดโคนอีกเลยราวกับว่ามีบางสิ่งมาบังตา ป่าก็ป่าเดียวกันทำไมตอนนี้เห็ดมันหายไปไหนหมดวะ ไอ้ก้อนบ่นขลมไปทั่วทั้งป่า หัวเสียถึงขนาดเอามีดพลาไล่ฟันต้นไม้ใบหญ้าไปตลอดทาง เขาเองก็รู้สึกว่าป่าแถบนี้มันชักผิดสังเกตชอบกล ใจไม่อยากนึกไปทางร้ายว่า เขากับไอ้ก้อนอาจจะถูกเจ้าป่าเจ้าเขาเล่นงานเอาเสียแล้ว หากก็อดคิดไม่ได้ เพราะเมื่อยิ่งเดินลึกเข้าไปมากเท่าใดป่าก็ยิ่งดูมืดครึ้มอึมครึมและเงียบงันผิดธรรมชาติสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่มีให้พบเห็นแม้แต่ตัวเดียวเช่นเดียวกับเสียงนกบนคาคบไม้ก็ไม่มีให้ได้ยินแม้แต่นิด ราวกับว่าพวกมันได้พากันหลีกเล้นหนีหายไปจากป่าแถบนี้จนหมดสิ้นแล้ว ขณะท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆดำหนาลอยต่ำคล้ายฝนจะตกลมเริ่มกรรโชกแรงป่ารายรอบสั่นไหวดังเกลียวกราว แต่นั่นยังไม่ทำให้ใจเขาหวั่นไหวได้เท่ากับกลิ่นสาบสางแปลกๆที่โชยมาปะทะจมูกอยู่เป็นระยะ จนทำให้รู้สึกหนาวสะท้านไปถึงใจ ขนตำร่างกายลุกชูชัน เหมือนฝนจะตกกูว่ากลับกันดีกว่าว่าไอ้ก้อน เขาเอ่ยชวนแบบเลี่ยงๆที่จะพูดถึงบางอย่างที่น่ากลัวออกไป มันก้มมองเห็ดในกระสอบสลับกับกวาดตามองบรรยากาศอันขมุกขมัวน่ากลัวของป่ารายรอบแล้วถอนหายใจพูดเสียงอ่อย กลับก็กลับวะ สีหน้ามันดูผิดหวังเป็นอย่างมากที่ไม่ได้เห็ดมากพอเอากลับไปฝากแม่ของคนรักแต่จะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อสถานการณ์มันไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว เอาน่าวันนี้บรรยากาศมันไม่อำนวยเพราะฝนจะตกแล้ววันหลังค่อยแก้ตัวใหม่ เขาจึงเอื้อมมือไปตบไหล่ปลอบใจก่อนจะรีบพามันเดินย้อนกลับทางเดิม ทว่าเดินไปได้ไม่นานก็คล้ายมีเสียงฝีเท้าเดินตามหลังมา ในตอนแรกเขายังคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่าเหมือนกัน ทว่าพอเหลียวกลับไปมองกลับไม่พบใครนอกจากอากาศว่างเปล่า กึ่งเดินกึ่งวิ่งมาจนถึงป่าละแวกหมู่บ้าน ก็พบเข้ากับตาจุนโดยบังเอิญที่กำลังก้มๆเงยๆหาอะไรบางอย่างที่บริเวณขอนไม้ผุๆแกหันมายิ้มด้วยแววตาเป็นประกาย เฮ้ยพวกเอ็งสองคนมาได้จังหวะพอดีเลยมามาช่วยข้าจับตัวไอ้นี่หน่อย แกชี้มือไปที่บริเวณใต้ขอนไม้ผุๆ เขากับไอ้ก้อนทำหน้างงว่ามันคือตัวอะไรกันแน่แกจึงบอกว่ากำลังไล่จับงูสิงตัวเขื่องอยู่ หาเห็ดกับเขาไม่ได้ก็เอาไอ้นี่แหละกลับบ้านแทน แกว่าแล้วหัวเราะฮึ่มคำว่างูทำให้เขาสะดุ้งอีกหน วันนี้มันวันอะไรนักหนาก็ไม่รู้เจอแต่งูซ้ำไอ้ก้อนก็ทำแต่เรื่องไม่ควรเขาจึงกลับรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาอีกครั้งซึ่งต่างจากไอ้ก้อนพอได้ยินว่างูอารมณ์ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์แปลกๆเมื่อครู่ก็กลับมาเป็นคึกคะนองอีกครั้ง ที่จะได้ช่วยตาจุนฆ่างู ตาจุนเคาะถีบขอนไม้อยู่อีกฝั่งโดยมีไอ้ก้อนยืนดักรออยู่อีกด้าน เมื่อขอนไม้มีอาการสั่นไหวเจ้างูสิงที่ซ่อนตัวอยู่ข้างในก็ทะลึ่งพรวดออกมา มันคงตกใจจะหนีมากกว่าต้องการจู่โจม แต่ไอ้ก้อนที่ยืนรอท่าอยู่ก่อนแล้วคงไม่ได้สนใจเหตุผลในข้อไหนมากไปกว่าต้องการจะสังหารมัน ยิ่งรู้ว่ามันเป็นเพียงงูสิงพิษอ่อนไม่ได้ร้ายแรงอะไรด้วยแล้ว เมื่อเห็นมันพุ่งออกมาก็กระโจนเอามีดฟันฉับใส่มันทันที เจ้างูสิงเคราะห์ร้ายหัวขาดในบัดดล ปล่อยส่วนลำตัวยาวเฟื้อยพลิกดิ้นไปมาอยู่กับพื้นตาจุนกระโดดข้ามขอนไม้มองผลงานของไอ้ก้อนอย่างพอใจ เอ็งนี่มีฝีมือว่ะ ตาจุนยกนิ้วโป้งให้ แต่เขามองเห็นแล้วกลับใจคอว่าวิวรู้สึกไม่ค่อยดีอย่างบอกไม่ถูก ตาจุนก้มจับหางงูยกตัวมันขึ้นใส่ลงไปในถุงปุ๋ย พลันนั้นเองมีกลิ่นสาบจางๆโชยวูบมากระทบจมูกจนเขาชะงักก่อนจะตามมาด้วยเสียงเย็นๆแล้วจะได้เห็นดีกัน เสียงหัวเราะนั้นเหมือนแว่วมาจากที่ไกลแสนไกล แต่ขณะเดียวกันมันก็ชัดเจนราวกับว่าเสียงนั้นดังอยู่ที่ข้างหูของเขานี่เองขนตามร่างกายลุกสู้ไปทั้งตัวแล้วยิ่งเมื่อเขาเหลือบไปเห็นว่าด้ายสายสิญจน์ที่ข้อมือที่ยายผูกให้ได้ขาดหายไปแล้วตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ยิ่งทำให้เขาเสียใจ แต่ไอ้ก้อนเหมือนจะไม่รับรู้ถึงสิ่งแปลกๆอย่างที่เขาสัมผัสได้ ไม่ว่าจะทางกลิ่นหรือทางเสียงเพราะตั้งแต่มันจัดการกับงูสิงได้ก็เดินคุยเฮฮากับตาจุนไปตลอดทางไม่สนใจกับสภาพฟ้าฝนที่กำลังจะตกลงมาเลยแม้แต่น้อย จนในที่สุดก็ถึงหมู่บ้านแถมยังรับคำเชิญไปนั่งกงเหล้ากับตาจุนอีก ไหนๆกูก็ไม่ได้เห็ดพอที่จะไปฝากว่าที่แม่ยายแล้วก็ขอไปเมาให้สำราญแล้วกันวันนี้ไอ้มาดมึงไปด้วยนะกินกันหลายคนสนุกดี จะดีหรือวะเขาลังเลเพราะเหตุการณ์แปลกๆตั้งแต่ในป่าทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลย แต่ตาจุนที่ได้ยินก็พูดแทรกขึ้น ดีสิอากาศเย็นๆอย่างนี้ได้เหล้าไปสักหน่อยอุ่นปอดดีนักละอย่าคิดมากนะนานๆได้ฉลองกันสักที เมื่อผู้ใหญ่ออกตัวเชื้อเชิญขนาดนั้น เขาก็เลยยากที่จะปฏิเสธ วงเล่าจึงเริ่มขึ้นอย่างง่ายๆที่แคร่ใต้ถุนบ้านในเวลาเย็นย่ำนั่นเอง ตาจุนจัดแจงเอาเหล้าขาวมาวางให้ ก็ขอตัวขึ้นไปทำกับแกล้มอร่อยๆที่บนบ้านเนื่องจากเมียแกตายไปหลายปีแล้วข้าวปลาอาหารทุกอย่างแกจึงต้องทำเอง แต่ชีวิตตาจุนก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอนาทรแต่อย่างใดเพราะเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายและกินสัตว์ได้เกือบทุกชนิดบนโลกนี้ขอแต่มีให้กิน ระหว่างที่นั่งรอกับแกล้มเขากับไอ้ก้อนก็นั่งกระดกเหล้าขาวกันไปพลางๆ แม้เพิ่งจะเป็นเวลาห้าโมงเย็นหากท้องฟ้าก็มืดครึ้มด้วยเมฆฝนไปทั่วทุกทิศ แล้วในที่สุดมันก็เทเม็ดลงมา เสียงลมเสียงฝนตกกระทบต้นไม้รายรอบบ้านดังอื้ออึงต้นมะพร้าวริมรั้วต่างโยกโอนเอ็นตามแรงลมจนน่ากลัวว่าลูกมะพร้าวแห้งบนทลายจะหล่นตกลงมา แต่ที่แปลกตาเห็นจะเป็นซากต้นมะม่วงใหญ่ที่ยืนต้นตายมาได้หลายปีระหว่างทางไปห้องน้ำนั่นแหละที่ตาจุนไม่ล้มมันทิ้งเสียทีปล่อยให้มันผุพังลงมาเองแบบนี้อันตรายตายชัก ทว่าระหว่างที่เขาไล่มองไปตามกิ่งก้านนั่นเองพลันสายตาก็ไปสะดุดกับงูขนาดใหญ่ยาว สามสี่ เมตรเกาะคอนอยู่ตามกิ่งต่างๆไม่น้อยกว่า สี่ห้า ตัว เขารีบชี้มือให้ไอ้ก้อนดู มันมองไปเพียงแวบเดียวก็หันมามองด้วยสีหน้าฉงนสงสัย มึงให้ดูอะไรวะ มีงูอยู่บนนั้นเพียบเลย เสียงตื่นเต้นของเขา ทำให้ไอ้ก้อนพยายามเพ่งมองผ่านม่านฝนไปยังต้นไม้ตายซากต้นนั้นอีกครั้งก่อนที่มันจะหันมามองหน้าเขา สงสัยวันนี้มึงจะเห็นงูมากจนหลอนไม่เห็นมีอะไรเลย เขามองไปยังบนต้นไม้นั้นหากคราวนี้ไม่พบอะไรอย่างที่มันว่าจริงๆทั้งที่เมื่อไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้พวกมันยังเกาะคอนดำทะมึนอยู่เต็มต้น เราตาฝาดหลอนไปเองหรือยังไงวะ เรื่องกลิ่นสาบสางเรื่องเสียงขู่ลึกลับแล่นมารบกวนจิตใจเขาอีกครั้ง หลังจากหายไปทำกับแกล้มเสียงดังโป๊กโป๊กเป๊กเป๊กอยู่บนบ้านพักใหญ่ ตาจุนก็กลับลงมาพร้อมกับกับแกล้มหอมฉุย จานหนึ่งเป็นงูสิงผัดเผ็ดอีกจานเป็นหนูนาย่างไฟหอมๆ เขาขอกินเพียงหนูนาเพราะไม่สันทัดเรื่องงูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่าว่าแต่งูเลยอะไรที่มีลักษณะลำตัวยาวๆอย่างเช่นปลาไหลเขาก็นึกขยงไม่กล้ากิน ด้วยครั้งหนึ่งน้าชายไปได้ปลาไหลตัวใหญ่เหลืองอ๋อยแถวท้ายป่าช้ามา พอผ่าท้องจะเอาเครื่องในออกก็ดันเจอเส้นผมอัดแน่นอยู่เต็มท้องเท่านั้นแหละหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่นึกอยากกินมันอีกเลย บางคนบอกว่าปลาไหลแถวท้ายวัดที่มันโตกว่าที่อื่นก็เพราะมันกินน้ำเหลืองผีไม่รู้จริงเท็จยังไงแต่ที่เขาเจอในวันนั้นเพียงตัวเดียวก็เกินพอแล้ว ไอ้ก้อนตักผัดเผ็ดงูสิงเข้าปากได้หนึ่งคำก็ยกนิ้วโป้งให้ อร่อยมากเลยตา ทำเอาตาจุนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กระดกเหล้าลงคออย่างอารมณ์ดี ตาจุนชักชวนให้เขาลองชิมงูสิงผัดเผ็ดบ้างแต่เขาส่ายหัวแกจึงบ่นว่าไม่รู้จักของดี นั่งกินเหล้าเคล้าเสียงฝนกันไปจนกระทั่งมืด จู่ๆตาจุนก็บอกว่าปวดท้องจึงลุกขึ้นเอามือบังหัวเดินตรงไปที่ห้องน้ำที่แยกจากตัวบ้านไปไกลหลายเมตรแต่ยังไม่ทันถึงห้องน้ำต้นมะม่วงใหญ่ที่ยืนต้นผุมาหลายปีจู่ๆมันก็ล้มคลืนลงมาตาจุนตกใจ พยายามจะกระโดดหลบแต่เหมือนคราวเคราะห์กิ่งใหญ่กิ่งหนึ่งทับขาทั้งสองข้างของแกเข้าพอดีตาจุนร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดขอความช่วยเหลือ เขากับไอ้ก้อนรีบพุ่งเข้าไปหา แต่ก้าวได้เพียงสองก้าวไอ้ก้อนกลับเบรกตัวโกงเอาตัวขวางไว้เหมือนไม่ต้องการให้เขาเข้าไปช่วยตาจุนเสียอย่างนั้น ขวางทำไมวะ ไอ้มาดมึงแหกตาดูหน่อยสิว่าบนกิ่งก้านตรงหน้ามันมีตัวอะไรอยู่ เขาเขม้นมองกิ่งไม้ผุตรงหน้าดีๆถึงเห็นว่าหลายกิ่งก้านมีงูเหลือมขนาดใหญ่หลายตัวเกาะคอนอยู่ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องจริง ตัวที่อยู่ใกล้ตาจุนค่อยๆยื่นหัวเข้าไปใกล้ตาจุนหูตาเหลือกแหกปากร้องลั่นโวยวายท่ามกลางสายฝนที่ยังโปรยปลาย พวกเอ็งมาช่วยข้าเร็วไอ้เหลือมมันจะแดกหัวข้าอยู่แล้ว ไอ้ก้อนได้สติเร็วกว่าเขารีบวิ่งย้อนไปเอามีดพระที่อยู่ใต้ถุนบ้านแล้วปลีเข้าไปหมายที่จะฟันงูตัวนั้นเหมือนที่เคยทำ เรื่องรบราฆ่าฟันกับงูมันชำนาญการอยู่แล้ว ทว่าเท้ามันก็ลื่นพื้นเฉอะแฉะ จนไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างจนล้มหัวขมำมีดกระเด็นหลุดมือ ซึ่งวินาทีนั้นงูที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ก็ได้อันตรธานหายไปอย่างน่าฉงนราวกับว่าสิ่งที่เขากับไอ้ก้อนเห็นเมื่อครู่นั้นเป็นเพียงภาพมายา จะมีงูจริงๆก็แต่เพียงตัวที่กำลังพันรัดตัวไอ้ก้อนอยู่กับพื้นเท่านั้น ไอ้งูเปรตอยากลองดีใช่ไหม ไอ้ก้อนยังร้องท้าทายขณะใช้มือขวากำคองูไว้เพื่อไม่ให้มันแหวงกัดเจ้างูเหลือมยักษ์พยายามใช้กล้ามเนื้อทรงพลัง พันรัดลำตัวไอ้ก้อนอย่างช้าๆแต่มั่นคง แต่คนเกลียดงูอย่างไอ้ก้อนมันก็พอจะรู้วิธีเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันเลวร้ายเอามืออีกข้างแก้ปลดส่วนหางออกเพื่อให้มันคลายวงรัด โธ่ไอ้มาดยืนดูอยู่ได้เอ็งรีบไปช่วยไอ้ก้อนสิวะแล้วจะได้มาช่วยข้าต่อข้าเจ็บขาจะแย่อยู่แล้ว เสียงโวยวายของตาจุนทำให้เขาได้สติ จะเข้าไปช่วยเพื่อนเกอ ทว่ายังไม่ทันได้ก้าวขาไหล่ทั้งสองข้างของเขาก็ถูกกดไว้ด้วยมืออันแข็งแรงของใครบางคน เขาเอี้ยวตัวไปเพื่อจะดูหน้าก็เห็นเพียงเงาร่างดำๆที่ยืนอยู่เบื้องหลังเสียงเย็นยะเยือกกรอกลงที่ข้างหูแข่งกับเสียงฝน กรรมของเขาเองอย่าไปยุ่ง แค่เสียงลึกลับที่อยู่เบื้องหลังก็ทำให้เขาอกสั่นขวัญผวามากพอแล้ว แต่นั่นยังไม่อาจเทียบได้กับเงาร่างทะมึนสี่ห้าร่างที่ยืนตากฝนอยู่ตรงหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าโผล่มาตั้งแต่ตอนไหนแต่ละคนมีทั้งหญิงและชายหนุ่มสาวแก่ชราแต่ที่พวกเขาเห็นเหมือนกันก็คือ เนื้อตัวที่ต้องแสงไฟนั้นขาวซีดอย่างผิดมนุษย์ เช่นเดียวกับใบหน้าซีดเซียวไร้ความรู้สึกเหล่านั้น ถึงตรงนี้ไม่ต้องมีใครบอกเขาก็รู้ได้ทันทีว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไร ดวงวิญญาณเหล่านี้คงตามเขากับไอ้ก้อนออกมาจากป่าแน่ๆ วินาทีนี้เขาอยากจะวิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ขาทั้งสองข้างก็แข็งค้างเป็นอัมพาตแม้อยากจะตะโกนดังๆก็ทำไม่ได้ จะทำได้ก็เพียงยืนตัวแข็งตาเบิกกว้างมองภาพเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยใจอันสั่นระทึก ส่วนไอ้ก้อนที่มัวแต่สารวนอยู่กับการแก้งูออกจากตัวจึงไม่เห็นว่ามีใครอยู่ข้างๆบ้างมันพยายามยันตัวลุกขึ้นนั่งและใช้มืออีกข้างไล่คลายส่วนหางออก มันแก้ไปบ่นไป อย่าให้กูหลุดไปได้นะมึงพ่อจะฟันให้คอขาดเลย แต่ระหว่างที่ไอ้ก้อนทำท่าจะแก้วงรัดได้สำเร็จ พลันผีตาแก่หนวดยาวเฟิมหนึ่งในกลุ่มผีที่เดินย่างเข้าหาทรุดลงนั่งข้างๆแล้วจับแขนไอ้ก้อนข้างนั้นตรึงไว้ในลักษณะเหยียดตึงจนมันขยับอะไรไม่ได้อีก ใครดึงแขนกูวะ ไอ้ก้อนร้องโวยวายตกใจ พอหันไปประจันหน้ากับผีชายแก่มันก็ตกใจปากอ้าตาค้าง และขณะที่แขนมันขยับอะไรไม่ได้นั่นเองงูเหลือมใหญ่ก็ใช้กล้ามเนื้อบีบรัดลำตัวมากขึ้นพร้อมตวัดเกี่ยวส่วนหางขึ้นไปที่ลำคอ เมื่อเห็นว่าไอ้ก้อนถูกรัดจนขยับไหวอะไรไม่ได้แล้ว ผีชายแก่ก็ปล่อยมือค่อยๆลุกขึ้น ยืนมองเจ้างูเหลือมยักษ์ที่กำลังทำหน้าที่ของมัน สีหน้าไอ้ก้อนบิดเบี้ยวเหยเกดวงตาที่ปูดโปนจะทะลักออกมานอกเบ้า มองมาที่เขาอย่างอ้อนวอน ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย มันช่างเป็นภาพอันน่าชวนสังเวชใจเป็นยิ่งนักที่ต้องมาเห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา แล้วในที่สุดมันก็แน่นิ่งหมดลมหายใจในสภาพปากอ้าตาถลนสิ้นเวรสิ้นกรรมด้วยสัตว์เลือดเย็นที่มันชอบทำร้ายอยู่เป็นประจำนั่นเอง แล้วก็น่าแปลกทันทีที่ไอ้ก้อนสิ้นใจเจ้างูเหลือมตัวนั้นก็คลายวงรัดและเลื้อยหายไปในความมืดเสียเฉยๆราวกับว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันจบสิ้นแล้ว เช่นเดียวกันกับเหล่าผีทั้งหมดก็ค่อยๆมาลายหายไปในอากาศสลัวเลือนเช่นเดียวกัน เมื่อมีเสียงลึกลับอันทรงอำนาจดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่ง พอได้แล้วบริวารข้า เหตุการณ์ในครั้งนี้ตาจุนมีสภาพย่ำแย่ไม่น้อยเพราะขาหักทั้งสองข้างเดินไม่ได้อยู่นานหลายเดือน แต่ก็ยังนับว่าโชคดีที่ยังไม่ตาย แล้วนับแต่นั้นตาจุนก็ไม่เคยข้องเกี่ยวกับงูอีกเลย ด้วยกลัวจะเป็นผลกรรมอย่างที่ไอ้ก้อนเจอ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองผู้นั้นจริงๆและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ